สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมเลื่อย เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้เขาแจ้งมาว่าดึงสตาร์ทไม่ได้ครับ ดึงไม่ขึ้น เหมือนลูกสูบติด ก่อน ก่อนอยู่ใช้งานก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกสูบไม่ติด แต่ทิ้งไว้นาน ทิ้งไว้ทุ่ง ทุ่งนาเนาะ ตามไร่ตามสวนประมาณนี้ แล้วก็ผมก็ลองมาเปิดเสื้อสูบ เสื้อสูบดูนะครับ ตอนนี้ไม่เห็นก็เลยเป็นเคสแปลกๆ แต่ก็เคยเจอมาครับ คือมุดเข้าไปทำรังครับ อยู่ในเสื้อสูบตรงนี้ทำให้ลูกสูบติดนะครับ มุดสร้างความเสียหาย เป็นคราบ ตัวการ ตอนนี้พ่อหมอออกแล้วนะครับ นี่มุด ให้ดูตัวมุด มุดพันใน นี่ครับ เอาหล่นไปละ เทียซากครับ มุด มุดแบบนี้นะครับ เข้าไปทำรัง อันนี้ก็เต็มท่อไอเสีย เข้ามาทางท่อไอเสีย แล้วก็เข้าไปทำรังในเสื้อสูบนะครับ ทำให้เสื้อสูบลูกติด ใครที่ชอบทิ้งเครื่องไว้ที่ร้อนชื้นก็ระวังกันด้วยนะครับ อันนี้ก็เปิดดูหัวเทียนครับ หัวเทียนก็มีร่องรอยครับ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ ความเสียหาย แต่ภายในก็มีครับ เห็นเป็นคราบข้างในครับ ไฟกระพริบ เห็นไหมครับ ไม่เห็นไม่ค่อยถนัด เป็นคราบรังมดครับ เข้าไปอยู่ทำรัง คราวนี้ก็ต้องรื้อมาดูครับว่ามันจะมีอะไรเสียหายบ้างนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็จะให้ดูประมาณนี้เกี่ยวกับความเสียหายจากมดครับ ต้องได้รื้อเสื้อสูบมาดูลูกว่าจะเป็นยังไงบ้าง ว่าเราจะล้างเอามดคราบมดคราบขี้ไคลคราบขี้เกลือที่เกิดจากมดออกไหม ว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาเท่านี้ก่อนครับ ยังไงมดเห็นไหม ยังมีรังเนี่ย ประมาณนี้ เข้าไปแล้วครับ มดทำรังในเลื่อยยนต์ โอเค ขอบคุณครับที่รับชม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ